สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่าพี่ๆ FC ท่านใหม่และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จครับ พี่ๆนะครับท่านไหนนะครับ ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ มารับชมรับฟังกันก่อนได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับแคปแล้วไปค้นหาได้เลยนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาเริ่มรายการที่ 1 เลยนะครับ <coughs> เตรียมปากกากระดาษให้ดีๆนะพี่นะ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับ จด ไว้ได้เลยนะครับ หรือแคปรูปนะครับแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันกันรายการละ 500 บาทเช่นเคยนะครับนะ ราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองนะครับนะ ราคามิตรภาพนะครับ <coughs> นี่ครับรายการที่1นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ JD นะครับ มีมวลสารวัดระฆังนะครับนะ <coughs> นี่ครับพิมพ์สวยนะพี่นะองค์นี้พิมพ์ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะเนี่ย ฐาน ผมขออนุญาต ไม่แหลมแป๊บครับ <coughs> นะครับฐานชั้นนี้เขาจะแอ่นเหมือนหัวเรือเลยนะพี่นะเห็นไหม นี่ครับแอ่น เหมือนหัวเรือเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกิน นะครับนะ <coughs> นี่ครับโอ้โห มวลสารละเอียดนะครับนะ นี่ครับรายการที่1นะครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่2ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> นี่ครับโอ้โหพิมพ์สวยเลยนะพี่นะ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของวัดบางขุนพรหมนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ พิมพ์สวยดีนะพี่นะพิมพ์สวยเลยนะครับ ครับด้านหลังครับ นะครับรายการที่2นะพี่นะรายการที่2นะครับ นะครับมีคราบเชื้อรานะครับนะคราบกุนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ รายการที่2ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่3นะครับนี่ครับโอ้โหคราบกุเต็มเลยนะพี่นะ ใกล้ดีกว่าเนาะ นะครับ มีคราบกุนะครับนะโอ้โห ความเก่าอะพี่นะ <coughs> นี่ครับขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะ นี่ครับมีมวลสารวัดระฆังเล็กน้อยนะพี่นะ นี่ครับรายการที่3นะครับนะรายการที่3ครับ ต่อไปรายการที่4ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดบางขุนพรหมอีกองค์นะครับนะ นี่ครับจะมีคราบกุนะพี่นะมีคราบกุเห็นไหมคราบกุเต็มเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหดูคราบกุนะพี่ เก่าๆเลยนะครับนะคราบเก่าๆเลยครับ นี่ครับด้านหลังครับโอ้โห คราบกุมีมวลสารวัดระฆังเล็กน้อยนะครับนะ นี่ครับรายการที่4ครับ ต่อไปรายการที่5ครับ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ วัด บางขุนพรหมนะครับหรือวัดใหม่อมตะรสนะครับ ด้านหลังมี เขาเรียกว่าตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มของวัดใหม่อมตะรสนะครับนะเป็น หรือชื่อเก่าก็คือวัดบางขุนพรหมนะพี่นะวัดบางขุนพรหมนะครับ อาจจะมือสั่นหน่อยต้องขออภัยนะพี่นะ นี่ครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับนะทักไลน์มา ขอได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมส่งให้เลยนะครับ นี่ครับวัดใหม่อมตะรสนะครับ นี่ครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ รายการที่5ครับ ไปรายการที่6ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะพี่นะมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห เห็นไหมพี่เนื้อแบบละเอียดเลยนะพี่นะ นี่ครับพิมพ์ JD นะครับนะพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับรายการที่6นะครับนะ ต่อไปรายการที่7ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่น่าจะเป็นพวกยุคต้นนะพี่นะดูจากพิมพ์ทรงและมวลสารนะครับนะ เนื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห นะครับ เม็ดพระซุ้มกอนะพี่นะ นี่ครับพระพักนี่กลมเหมือนผลมะตูมเลยนะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นหลังเรียบนะพี่นะ เป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหานี่ค่อนข้างถึงยุคเลยนะพี่นะเนี่ยครับเนื้อ จะออกโซนแบบแห้งๆแข็งๆนะครับ มีมวลสารนะครับนะ นี่ครับโอ้โหหลังเรียบนะพี่นะองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับให้ดูเลยนะครับนี่ครับรอยยุบย่นนะครับ ครับรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่โอ้โห นะเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะพี่นะ ฐานคมนะพี่นะฐานคมนะครับนะดู นี่ ดูด้านข้างนะครับนี่ครับนูนออกมาเลยครับ พิมพ์ชัดพิมพ์สวยนะครับ นี่ครับรายการที่9ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่10ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยดีนะพี่นะเนี่ยมีเม็ดข้าวสุกแร่รัตนชาติเม็ดพระซุ้มกอนะครับ พักนี่กลมเหมือนผลมะตูมเลยนะพี่นะเนี่ยครับดูคอนะคอนี่ชัดนะพี่นะ พิมพ์ลึกพิมพ์ชัดเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะพี่นะ มีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดกรวดเม็ดพระซุ้มกอนะครับ <coughs> นี่ครับรายการที่10ครับ ต่อไปรายการที่11ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ แตกลายงาเนื้อแห้งเลยนะพี่นะแห้งแก่งมากเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับมวลสารเป็นก้อนๆนะพี่นะเขาเรียกว่าเนื้อก้นครกนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนนะครับชอบโซนแบบเนื้อก้นครกนะพี่นะ นี่ครับ และเนื้อเก่าด้วยนะพี่นะนี่ครับมี เส้นรองนั่งด้วยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับรายการที่11ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่12ครับ เป็นพิมพ์เจดีนะครับนะ นี่ครับมวลสารเป็นเม็ดๆก้อนๆเลยนะครับ นี่ครับมีเม็ดข้าวสุกนะพี่นะ <coughs> เป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับนะมวลสารวัดระฆังชัดเจนนะครับนะ นี่ครับรายการที่12ครับ ต่อไปรายการที่13ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับเนื้อแห้งเลยนะพี่นะ เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยครับ <coughs> โอ้โหนี่ครับ เม็ดข้าวสุกตากแห้งนะพี่นะเม็ดข้าวสุกตากแห้งนะครับ ถามว่าเม็ดข้าวสุกตากแห้งมาจากไหนนะครับก็คือ ท่านสมเด็จโตนะครับ ก็คือมาจากที่เขาฉันเหลือนะพี่นะ เขาก็จะไปตากแห้งแล้วก็มา ผสม มวลสารเข้ากับ สมเด็จนะครับ ในการทำพระสมเด็จนะครับ <coughs> นะครับรายการที่13ครับ ไปรายการที่14ครับ นี่ครับพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยนะพี่นะพร้อมกรอบทองขึ้นคอเลยนะพี่นะ <coughs> เอา500นะพี่นะเอา500นะครับ เอาแล้วนะครับว่าวันไหนผมได้ผมก็แบ่งนะพี่นะ ผมก็ถั่วเฉลี่ยกันไปนะครับ กำไรผมก็ไม่ได้มากหรอกนะพี่นะอันนี้ก็คือใส่กรอบให้พร้อมเลยนะครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ JD นะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มนะพี่นะคุ้มมากนะครับ นี่ครับ500 บาทนะครับ รายการที่14นะครับ ต่อไปรายการที่15ครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อก้นคกนะพี่นะ พิมพ์ล่ำซ้ำดีนะครับพิมพ์ชัดนะพี่นะพิมพ์ลึกเลย พี่ดูนี่ซอกแขนเนี่ย ลึกเลยนะพี่นะลึกเลยครับ ลึกคมเลยนะพี่นะ นี่ครับ เป็น นี่มวลสารพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะดูดิมีคราบขาวๆผลึกแคลไซต์นะครับ โอ้โห รายการที่15ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่16ครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพร้อมกรอบเลยนะพี่นะเนื้อแห้งแก่งเก่านะครับ เนื้อนี่ครับเป็นพระที่เก่าเก็บเลยนะพี่นะ นะครับ พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะพร้อมขึ้นคอนะครับ นี่ครับมีรอยปูไต่เล็กน้อยนะครับเห็นไหมนี่ครับ นี่ครับรายการที่16ครับ พร้อมกรอบเลยนะครับ ต่อไปรายการที่17ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อจะออกขาวนะพี่นะขาวนวลนะครับ บอกเลยนะครับว่าแค่กรอบก็คุ้มแล้วนะพี่นะแค่กรอบก็คุ้มแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห ชัดแบบระดับ 4K เลยนะพี่นะ นี่พิมพ์ลึกนะครับ คอนูนมาเลยนะครับ นี่มีชายจีวรนะพี่นะสันฐานคมๆนะพี่นะดู โอ้โห <coughs> นี่ครับด้านหลังครับ เป็นหลังเรียบนะพี่นะหลังเรียบนะครับ นี่ครับรายการที่17ครับ500บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่18ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหมีคราบผลึกแคลไซต์นะพี่นะเห็นไหมขึ้นขาวๆเป็นปุยๆเลยนะครับ นี่นั่นไงเอากล้องลงปุ๊บเห็นชัดเลยนะพี่นะ แคลไซต์นะครับ พิมพ์องค์สวยนะพี่นะสวยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับรายการที่18ครับ <coughs> กรอบเงินเขาเรียกกรอบเงินแปะตังนะพี่นะแบบนี้นะครับว่าค่ากรอบนี่ก็คุ้มแล้วนะพี่นะ รายการที่19ครับ <coughs> มีเม็ดมวลสารนะครับ มีเส้นรองนั่งนะ เม็ด มวลสารพระซุ้มกอนะครับแร่รัตนชาติครับ นี่เม็ดพูนปลาหอยเป็นก้อนๆเลยครับ <coughs> นี่ครับรายการที่19ครับ พร้อมกรอบเลยนะครับนะ กรอบเป็นลายไทยนะครับ ต่อไปรายการที่20ครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับหลังแบบนี้เขาจะเรียกว่าหลังสังขยานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่หลังสังขยานะครับ นี่ครับจับโฟกัสกล้องนะนี่ดูเนื้อนะครับโอ้โห พี่เอ้ยพร้อมกรอบแบบนี้นะครับนะพร้อมกรอบเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหมาดูด้านหลังนะครับ หลังสังขยานะพี่นะหลังสังขยานะครับ นี่ครับรายการที่20นะครับนะ นี่ครับ ต่อไปรายการที่21ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆังนะครับ พร้อมกรอบ นี่ครับใบหู เกศตุมๆเลยนะพี่นะนี่ครับมี ชายจีวรด้านขวานะครับในซอกด้านขวานะครับ <coughs> มีเส้นแซมนะครับและมีเท้ายื่นออกมานะครับเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไม้แหลมไม้จิ้มฟันชี้นะจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ตรงนี้นี่ถือว่าพิมพ์ชัดพิมพ์สวยเลยนะพี่นะแล้วแถมพร้อมกรอบแบบนี้นะครับนะนี่เห็นไหม โอ้โห <coughs> นี่ครับมาดูด้านหลังครับ นี่ครับโอ้โหรอยหลังนั่นพิมพ์นะพี่นะ ครับรายการที่21ครับ ต่อไปรายการที่22ครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หลังสังขยานะพี่นะ หลังสังขยานะครับ นี่ครับโอ้โห เนื้อหาค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะ เนื้อหาค่อนข้างเก่าเลยนะครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนนะพี่นะพิมพ์ทรงนี่คมเลยนะพี่นะลึกๆเลยครับ นี่ครับมาดูหลังสังขยานะครับโอ้โห นี่ครับสวยงามเลยพี่นะเห็นไหม นะครับหลังสังขยานะครับ <coughs> รายการที่22ครับ ไปรายการที่23ครับ นี่ครับ พร้อมกรอบทุกองค์เลยนะพี่นะที่เอามาโชว์นี่คือองค์ละ500ทุกรายการเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ <coughs> จับโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ พอดีกรอบมันเป็นโค้งมนนะพี่นะมันเลยแบบโฟกัสยากนิดนึงนะครับ นี่องค์นี้เท้าชัดนะครับ <coughs> ไหล่ด้านซ้ายยกสูงกว่าด้านขวานะครับนะเห็นไหมเป็นร่องอ่ะพี่ ครับตามตำราเลยนะครับ ดูด้านหลังครับ อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับนะหลังเรียบ ครับรายการที่23ครับ รายการที่23ครับ500 บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่24ครับ ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังเรียบครับ ตรงนี้จะเห็นสังคตินะพี่นะสังคติชัดนะครับ นี่ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ <coughs> เนื้อนี่จะค่อนข้างแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เท้าชัดนะพี่นะนี่สังคติคมๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหฐานเถินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะโค้งคมเลยครับ แทบจะบาดพลาสติกออกมาเลยนะพี่นะ นี่ครับดูเส้นซุ้มดิโอ้โห เนี่ย พร้อมกรอบเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้พร้อมกรอบนะครับ นี่ครับหลังเรียบนะพี่นะมีมวลสารละเอียดนะครับนะ เม็ดมวลสารค่อนข้างละเอียดนะครับ <coughs> นี่ครับรายการสุดท้ายรายการที่24นะครับ ครับก่อนจะไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีสแกน QR Code นะครับนะแคปเราไปค้นหาได้เลยนะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ